สื่อดัง รายงานว่า เออร์ลิง ฮาลันด์ ศูนย์หน้า จอมถล่มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่คิดย้ายออกจากสโมสร แม้จะมีข่าวได้รับความสนใจจากเรอัล มาดริด ข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเออร์ลิง ฮาลันด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และความสนใจจากเรอัล มาดริดได้สร้างความสนใจในวงการฟุตบอล การรายงานที่ขัดแย้งกันระหว่างสื่อสเปนที่บอกว่าฮาลันด์ไม่พอใจกับชีวิตในแมนเชสเตอร์และพร้อมย้ายออกจากทีมกับฟุตบอลอินไซเดอร์ที่ระบุว่านักเตะมีความสุขและไม่มีแผนที่จะย้ายในเร็วๆนี้ สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของข่าวลือและการเก็งกำไรที่มักพบเห็นในตลาดซื้อขายนักเตะ การที่ฮาลันด์มีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงปี 2027 และรายงานที่ว่าเขามีความสุขกับชีวิตในทีมภายใต้การคุมทีมของเป๊บ กวาร์ดิโอลาเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันถึงความมั่นคงของฮาลันด์ในสโมสรทำให้แฟนๆ และผู้ติดตามสโมสรสามารถมีความมั่นใจว่าเขาจะยังคงเป็นส่วนสำคัญของทีมไปอีกนาน เรอัล มาดริดที่มีความสนใจในฮาลันด์ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เนื่องจากฮาลันด์เป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีความสามารถสูงสุดในโลกฟุตบอล ปัจจุบัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะและสโมสร ท้ายที่สุดแล้ว การเคารพต่อสัญญาและความประสงค์ของนักเตะจะเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดอนาคตของเขา